นี่คือร้านเนื้อย่างแฮมเบอร์กชื่อดังที่ฮิตเป็นอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นตอนนี้ ทั้งร้านมีขายแค่เมนูเดียว แต่คนญี่ปุ่นก็ยังแห่จองคิวล่วงหน้ากันมานานมากๆ ร้านนี้มีชื่อว่า Hikinikutocome ทุกๆเช้า พนักงานจะทำการบดและปั้นเนื้อสดๆใหม่ๆ ย่างบนเตาถ่านพร้อมเสิร์ฟต่อหน้าลูกค้า หุงข้าวญี่ปุ่นอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันเพื่อให้ลูกค้าได้ทานข้าวอร่อยๆ หอมกรุ่นตามคอนเซปต์ของร้าน just ground just grill just cook วันนี้บีมาลองที่สาขาชิบูย่าต้องจองล่วงหน้าเท่านั้นทำกันสดๆตรงหน้าเลย ว้าวมาก 1 เซตจะมีเนื้อแฮมเบอร์ก 3 ชิ้น ข้าวเติมฟรีไม่อั้น ซุปมิโซะหัวไชเท้าขูดราดซอสพอนสึเครื่องเคียงแล้วก็ไข่ดิบคือเนื้อชุ่มฉ่ำมากๆ ชิ้นแรกกินโดยที่ไม่ต้องปรุงอะไรเลย ชิ้นที่ 2 วางหัวไชเท้าขูดและราดซอสพอนสึสูตรพิเศษของร้านลงไปให้ทั่ว ชิ้นสุดท้ายกินกับไข่ดิบและข้าวญี่ปุ่นร้อนๆ ทั่วประเทศญี่ปุ่นเขามีแค่ 4 สาขาเท่านั้น แต่พี่ๆพนักงานในร้านกระซิบบอกมาว่ากำลังจะไปเปิดสาขาที่ประเทศไทยเดือนหน้า สาวก meat lover ทุกคนเตรียมปักหมุดไปตามกันเลยนะ